ให้เองปั้นให้มีดีไซน์เป็นพวงองุ่นไว้ที่หูทั้งสี่หูด้วยจะได้หรือไม่
โอ้โห นี่มันงาน Limited Edition เลยนะเนี่ยใบเดียวในโลก
ได้สิ หากข้าปั้นเสร็จแล้วจะนำส่งขึ้นสำเภาไปยังฮอลันดานะขอรับขอบน้ำใจเองมาก Thank you thank you
เอ๊ะ แสดงว่าไหพวกนี้ก็จะถูกลำเลียงส่งออกไปยังเรือสำเภาแล้วก็ไปยังต่างประเทศนะสิ
ใช่แล้วแต่กว่าจะส่งขึ้นเรือสำเภามิใช่เรื่องง่ายเลยนะต้องเป็นไหที่มีเนื้อดีไม่มีรอยแตกร้าว
ว่าแต่ไหที่มีรอยแตกแล้วเหรอจ๊ะ จะเอาไปทำอะไรได้หรือ
เอ็งเห็นบ้านเรือนนั้นไหมส่วนใหญ่ไหที่มีรอยแตกร้าวเขาจะทุบและนำเศษที่แตกไปแปะหรือประดับตกแต่งบ้านยังไงล่ะ
ว้าว Amazing Moses
ว่าแต่เอ็งมาจากที่ใดแล้วเอ็งจะไปที่ใดลือ
ฉันมาจากที่ที่ห่างไกลจากที่นี่มาก และฉันคิดว่าฉันจะต้องเดินทางไปกับเรือสำเภาขนสินค้าลำนี้ ฉันถึงจะสามารถกลับไปในที่ที่ฉันจากมาได้
งั้นข้าก็ขอให้เอ็งโชคดีในการเดินทางกลับไปยังที่ที่เอ็งจากมาได้สำเร็จด้วยเถิด
แสนสุขสำราญ ในฟ้าแผ่นไทย น้ำใจแบ่งปัน สัมพันธ์เรื่องราว สิงห์บุรีไทยแลนด์ Land of the power แม่น้ำน้อย River Best story in my heart จากสุดแดนฟ้า เข้ามาผูกพัน เป็นรักนิรันดร์ ต่างกันความสัมพันธ์เนิ่นนาน ขอความสุขจริง จากใจ แผ่นดินยิ่งใหญ่ พี่น้อง ประสานรองดองจีนญี่ปุ่นไทย รวมใจ ล่องเรือผูกพัน หลากหลายพี่น้องของเรา มากมาย British อินเดียฮอลันดาส่งใจ NI ขอการเดินทางครั้ง นี้ มีความโชคดี ปลอดภัย รุ่งเรืองศรีวิไล เราพร้อมใจ รวมไป พร้อมให้สีหัว
เมื่อปีพุทธศักราช 2272 เรือสัญชาติดัชชื่อปัตตเวีย ได้จมอยู่ทางชายฝั่งออสเตรเลียตะวันตก ด้วยมรสุมที่ไม่สามารถควบคุมเรือได้ สำเภาลำนี้จึงได้อับปางจมดิ่งสู่ท้องทะเล บริเวณชายฝั่งออสเตรเลียตะวันตก ไปพร้อมๆกับสินค้า เครื่องปั้นดินเผา รวมถึงไหสี่หูที่บรรทุกมากับเรือสำเภาลำนี้จากสยามเป็นจำนวนมาก คุณครับ คุณครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
นายดิน
ผมปัตตภีครับ เป็นนักโบราณคดีครับผม
แอนนา แอนนา เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไรจ้ะ ฉันแค่เวียนหัวนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าพวกคุณมาทำอะไรกันที่นี่หรอครับ
พอดีฉันสนใจข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ที่เคยกล่าวไว้ค่ะ ในเรื่องของเศษเครื่องปั้นดินเผาโบราณที่มีชื่อว่าไหสี่หู ที่ปรากฏว่าเคยจมอยู่ใต้ท้องทะเลลึกกับซากเรือสำเภาโบราณค่ะ
ว่าแต่คุณปัทภีพอจะเล่าเรื่องราวของไหสี่หูในพิพิธภัณฑ์แห่ ห่งนี้ให้พวกเราฟังได้ไหมคะ
ได้สิครับสำหรับเรื่องเศษไหสี่หูที่พบว่าจมอยู่กับซากเรือสำเภาโบราณมีการขุดค้นพบจากนักโบราณคดีได้มีการพบเตาเผามากกว่า200เตา เตาที่พบมีชื่อว่าเตาประทุนโดยมีลักษณะแบ่งออกเป็น3ส่วนคือ ส่วนที่1คือปล่องไฟ ส่วนที่2คือห้องวางเครื่องปั้นดินเผาและส่วนที่3คือห้องเชื้อเพลิงและที่นี่กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปีพุทธศักราช 2509 และนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์จากแหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อยนอกจากไหสี่หูแล้วยังมีเครื่องปั้นดินเผาอาทิเช่น อ่าง ครก กระปุกใส่ปูนขวดปากแตรสูงกระเบื้องปูพื้นกระสุนดินเผาขนาดต่างๆอีกด้วย
โอ้โห คุณปัทภีพูดอย่างกับย้อนเวลาไปในอดีตได้เลยนะคะเนี่ย
ผมเกิดและโตมากับชุมชนเตาเผาแม่น้ำน้อยแห่งนี้คุณเทียดผมเล่าให้ผมฟังตั้งแต่เด็กๆครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับข้อมูลประวัติของพิพิธภัณฑ์เตาเผาแม่น้ำน้อยแห่งนี้
ขอบคุณค่ะ หวังว่าเราจะได้เจอกันที่ใดสักแห่งนะคะ คุณดิน